ค่ะ คุณแม่คะนมัสการเจ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดี เจริญสุขสวัสดีเจ้าค่ะ
ค่ะ สาธุสาธุเป็นบุญค่ะ ที่ได้มาเจอคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นานหรือยังคะ
รู้จักวัดป่าศรีวิไลประมาณปี55ค่ะ
ปี55
ค่ะ
ค่ะ โอ้ประทับใจมาตอนแรกนี่ก็คือ
คือรู้ว่าหลวงพ่อได้สอนเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับกายานุสติ แต่ก็มาติดต่อหลวงพ่อแต่ยังไม่ได้มาปฏิบัติกับหลวงพ่อไปปฏิบัติกับแม่ชีโอภาสริ
ค่ะ ค่ะ
สายหลวงพ่อมหาบุญช่วยที่อยู่วัดบางยี่
บางยี่ขันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากบวชของพระมหาบุญช่วยปุ๊บก็มาขอปฏิบัติกับพระหลวงพ่อสายฝน
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มาปฏิบัตินะคะ คือเอาพวกผักอะไรเนี่ยมาถวายโรงครัว ค่ะ
อ๋อ
แล้วที่มาเริ่มปฏิบัติธรรม ฝึกกรรมฐานกับท่านก็ประมาณปี 60ค่ะ
ปี
ที่มาเต็มตัวเลย
ค่ะปี 60
ที่มาเต็มตัวตอนนั้นก็จะไปไปมามา
ค่ะ
ค่ะ ไปไปมามาค่ะ
อืม
แล้วก็การปฏิบัติทวนญาณก็ไม่ได้สำเร็จลุล่วงเหมือนคนอื่น ใช้เวลาถึง2 ปี
อ๋อ
ใช้เวลาถึง2 ปี
อ๋อ
เหมือนทางวัดเนี่ยเขาจะให้เรากลมกลืนกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วก็จะไม่ให้เราสำเร็จไวอะไรประมาณนี้พอสำเร็จปุ๊บก็ได้รับเหรียญอย่างนี้ของหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือเหรียญแก้ว
อ๋อ
นี่ค่ะเหรียญแก้ว
อ๋อ อ๋อถ้าสำเร็จก็จะได้รับเหรียญนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่นี่ใช้เวลาถึง2 ปี
2 ปีกว่าเขาจะสำเร็จทวนญาณที่นี่
ทวนยาน
ใช่ทวนญาณแล้วก็ไป shake hand ที่ชัยบวร2
ได้หมดมา
ครั้ง
shake hand นี่มัน ยากไหม
shake hand ไม่ยากค่ะ ไม่ยากเลย
ฮะ เหมือนอย่างที่
เหมือนตรงนี้แต่คือมือเราเนี่ยต้องไปจับมือกับครู ไอ้นั่นน่ะครูใหญ่ อย่างเงี้ย
ครูใหญ่ ครูใหญ่นี่คือ
ครูใหญ่ก็คือที่เราไปนั่งนี่แหละค่ะเราไปนั่งใช่
ที่นั่งอย่างเงี้ย โอ้
ไปจับมือถึง2 ครั้ง
นะ
ค่ะ
จับมือกันเลย
ใช่ แต่เขาให้ใส่ถุงมือแล้วครูใหญ่มือเขาอยู่
อ๋อ
จับอย่างเงี้ยอยู่ในเวลาเท่ากัน
อ๋อ2 ชั่วโมงเหมือนกัน
2 ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้จึงจะไม่ผอมลงกับที่ <laughs> ขนาดนั่งเมื่อคืนนี้ยังแบบโอ้
คือจะบอกว่า
ค่ะ
ก็เป็นคนในก่อนที่จะมาปฏิบัติเนี่ย เป็นคนที่กลัวผีมาก
ค่ะ
กลัวเป็นอาจินเลย
ค่ะ
กลัวผีวิตกกังวลคิดไปก่อน อนาคตยังมาไม่ถึงคิดไปก่อนเลยค่ะ เป็นคนที่คิดไปก่อน
อืม
เพราะเราได้ตรงนี้แล้วก็ได้ตรงแล้วก็คือ เป็นคนที่รักตัวเอง
อืม
แต่งตัวแต่ไม่ได้โป๊นะแต่งตัวแล้วก็จะรักตัวเองหลงไปในแบบ
จ้ะ
ไม่รู้อะเพราะมาตรงนี้ปุ๊บเราได้นะโอ้คนเราก็แค่นี้เนาะผลสุดท้ายไอ้ที่เรารักนักนักหนาเอาโน่นเอานี่มาบำรุงแต่ที่จริงพอเราปฏิบัติธรรมปุ๊บ
ค่ะ อ๋อ
สวยที่จริง สวยที่ใจแล้วก็ออกใบหน้า
เนี่ยใช่หน้าหน้าหน้าไม่ชีผ่องมากเลยค่ะแบบเหมือน
งามใช่ใช่ ใช่แล้วก็
อิ่ม
ได้เลยว่าโอ้ชีวิตคนเราเนาะ
ค่ะ
เนื้อหนังอะเดี๋ยวก็เหมือนครูใหญ่ที่นอนในโรงแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวก็แห้งแล้วก็คือลอกหนังออกมาปุ๊บมันก็เป็นอะไรพวกตับไตไส้พุงของที่อุจจาระทุกอย่างนี่แหละค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ อืม
นี่คือการได้ของแม่ชี
ค่ะ
จากของพระอาจารย์สายฝน แล้วก็ไปต่อที่นิโรธารามภิกษุณี9 เดือน
อืม
ค่ะ ไปเรียนเกี่ยวกับมารยาทเรียนเกี่ยวกับเรื่องบาลีแต่เรื่องบาลีนี่ยังไม่ได้แต่เข้าไปศึกษา
อ๋อ ค่ะ เข้าไปศึกษา
แล้วก็ไปศึกษาธรรมวินัย ของพระภิกษุสงฆ์แล้วก็พินีภิกษุณีของพระภิกษุสงฆ์227ของภิกษุณี311 ของ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็คือได้รู้หนึ่ง อุบาสิกาถือศีลห้าแม่ชีถือศีลแปด
ค่ะ ค่ะ
ภิกษุณี สามเณรีและภิกษุณีนี่ศีล10ศีล10เงินไม่จับโทรศัพท์ไม่ใช้
ค่ะ
ทานอาหารมังสวิรัติ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็ มันว่าของหลวงพ่อเนี่ยจะกลับมากรรมฐาน ต่อจากวัดภิกษุณีเพราะว่าวัดภิกษุณีเขาไม่สามารถที่จะพาเราไปนั่งที่ป่าช้าได้เขาก็บอกว่าเธอกลับไปพิจิตรเถอะ
อ่า อ่า
แต่เขาก็ไม่บอกอะไรนะว่ากลับไปพิจิตรมาเรื่องอะไรแล้วโยมก็เอ้ย
อ่า
แม่เปรี้ยวก็มาที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มาก็คือจะบำเพ็ญก่อนแล้วก็ทางวัดเขาก็จะดูว่าเอ้ยสภาวะพร้อมไหมที่จะไปทวนญาณจะไปทำอะไรต่างๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะต้องดู
ค่ะก็คือพอทวนญาณไม่กี่วันก็จะมีการไปรับเหรียญที่หน้าอกของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
ครูใหญ่อีก
ค่ะ
แล้วเหรียญเนี่ยเขาก็จะตั้งไว้ที่พานแล้วเราก็ไปหยิบ แต่เหรียญไอ้นี้หลวงพ่อไม่ได้แจกนะคะ
ค่ะ อ่า
ให้บูชาในราคา 1,500 บาท
อ๋อ
เพื่อเอาเงินเนี่ยมาบำรุงสถานที่ต่างๆที่หลวงพ่อกำลังจะก่อสร้างแต่ถ้าแต่ก่อนเนี่ยท่านแจก
อ๋อ ค่ะ
นี่แหละค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วก็คือมาปุ๊บ
อืม
ก็แต่ก่อนนี้จะเป็นคนที่อยู่ในโลกส่วนตัวเป็นลูกคนเล็ก
ค่ะ
ถูกเลี้ยงมาแบบตามใจเหมือนแบบที่เขาบอกว่าคุณพ่อแม่แกล้งหนูรังแกหนูนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มาปุ๊บ
ค่ะ
ไม่สนใจใครอะคือติดกับแม่ครัวเนาะสนิทกับแม่ครัวก็อยู่กับแม่ครัวจะไม่คุยกับคณะแม่ชีไม่คุยกับญาติธรรมไม่คุยกับสงฆ์
ค่ะ อ๋อ
ก็อยู่กับแม่ครัวเป็นคนที่ปิดตัวเองปิดตัวเอง
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากฝากถึงคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยท้อแท้ในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
อยากให้แม่ชีแบ่งปันหน่อยค่ะ
ให้ ก็จะบอกว่าหนึ่งกรรมฐานอย่างเดียวไม่ได้เราต้องฟังธรรมะตอนนี้ธรรมะก็คือถูกเปิดมาในโลกโซเชียล
ค่ะ
แล้วแต่เราจะชอบคือเราอ่ะจะไปถูกจริตกับครูบาอาจารย์คนไหน
ค่ะ
แล้วกรรมฐานก็คือขอแนะนำที่วัดป่า ศรีวิไลที่นี่ดีมากกับการกรรมฐานกายมนุสติพระอาจารย์ทุกท่านเมตตา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มจากแม่ชีแล้วก็ครูบาอาจารย์เลยนะคะว่าท่านเมตตามากพร้อมที่จะสอนพร้อมที่จะเปิดทางชี้ทางให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ต่างแดนทั่วสารทิศอะค่ะให้มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือให้แนะนำว่ามี YouTube ฟังธรรมะไปด้วย
ค่ะ
ฟังกรรมฐานและธรรมะคู่กันแล้วเราจะได้อะไรเยอะแยะนี่แหละค่ะแต่ถ้ากรรมฐานอย่างเดียวคนก็ไม่รู้กรรมฐานคืออะไรไปยังไงชีวิตไปต่อไม่ได้แต่ของแม่ชีเนี่ยเหมือนมีบุญว่าช่วงที่แม่ชีเรียนอยู่อ่ะมีพระอาจารย์มีหลวงพ่อมนพ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลวงพ่อนั่นแหละท่านก็จะไปสอนวิชาจริยธรรมสอนเรื่องการกราบไหว้แต่แม่ชียังไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
คือณตอนนั้นก็คือเหมือนบุญเก่าเรา
อืม
แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบฟังเทศน์โดยหลวงพ่อพระพยอมหลวงพ่อพระพยอมเสร็จปุ๊บก็มาเป็นพระมหาบุญช่วยที่มาอุปถากวัดป่ามะเขือหรือวัดป่าสวนตินันทวันโดยแม่ชีโอภาสิริอะค่ะอยู่ที่หนองบัวนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่แหละ
อืม
ก็คือฝากบอกญาติธรรมทุกท่านที่กำลังตกทุกข์นะคะ
ค่ะ
ว่า ให้เข้าหาธรรมะ
ค่ะ
การที่คุณจะคบเพื่อนหรือคุณจะไปกินเหล้าหรือคุณจะไปเที่ยวตามบาร์ตามเธคหรือเที่ยวห้างผิดค่ะ
ผิด
ขอให้คุณมาตรงนี้ดีกว่าแล้วคุณจะมาถูกทางเหมือนที่
ค่ะ แล้วจะเจอแสงสว่าง
ค่ะแล้วทางที่คุณอ่ะบอกว่าคุณเป็นเกี่ยวกับอาการโรคจิตและซึมเศร้าที่ตอนนี้กำลังดังมาก
ค่ะ
คือคุณไม่ต้องไปกินยา
ค่ะ
คุณใช้ธรรมะบำบัด แล้วก็โรคต่างๆของคุณเหมือนตอนนี้แม่ชีเป็นโรคข้อเข่าแม่ชีก็ไม่กินยานะแม่ชีใช้ท่าโยคะสมาธิ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
โยคะสมาธิของกับเราจะไปแต่ละสถานที่จะมีครูบาอาจารย์สอน
ค่ะ
นั่นแหละใช้การยืดเส้น
ค่ะ
คือแม่ชีจะตัดเลยตัดเรื่องยา
อืม
เพราะยาเนี่ยเรากินไปมากๆมันก็จะไปทำลายไตเรานี่แหละค่ะบอกว่าการเข้ามาตรงนี้ธรรมะสอนหลายอย่างหนึ่งเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ก็คือการปลูกผักแล้วก็ทำปุ๋ยชีวภาพเองแม่ชีเนี่ยไปเรียนเกษตรอินทรีย์มา
ค่ะ
ปี52ได้กิตติบัตร3ใบจากโครงการของพ่อหลวงปีที่ทักษิณเป็นนายก
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่ชีก็ได้ทำเครื่องมือเข้ากับ ให้กับไอ้ตำบลของแม่ชีเป็นเงิน
ค่ะ
800,000 บาท
ค่ะ
โดยที่แม่ชีเนี่ยจบแค่ป.6 แล้วต่อกศน.ม.3 แต่ถามว่าการไปแม่ชีไม่ได้อยากไปหรอกโยมพ่อไปศึกษาแล้วโยมพ่อไม่รู้ไม่สามารถเกี่ยวสื่อกับทางราชการได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เขาไปปุ๊บคือแม่ชีเอ้ยคือแม่เนี่ยแม่เปรี้ยวเนี่ย เป็นคนที่ว่าถูกเลี้ยงแบบอยู่ในโลกส่วนตัวเอ้ย ไปประชุมกับคนเป็นร้อยเราจะใช้ชีวิตยังไงอะแต่สรุปไปปุ๊บเราก็เข้ากับเขาได้แล้วก็เอาหลักการตรงนั้นอะมาทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
มาทดลองลองผิดลองถูกกับพืชแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อ๋อค่ะ
ก็คือปกติอะโย คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อยะเนี่ยจะ ซื้อปุ๋ยปีนึง400,000เพราะเรามาประดิษฐ์ทำเองได้ปุ๊บลดเหลือแค่150,000 นี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือการปฏิบัติเนี่ย เข้ามาศึกษาธรรมะเนี่ยเราจะได้วิชาหลักความรู้หลากหลายเพราะการที่เรามาเจอกับคนหมู่มากทุกคนจะมีความรู้แต่เราจะเข้าไปเอาความรู้จากเขาไหม
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
ค่ะอย่าเพิ่งท้อแท้ในชีวิต
ใช่ไม่ต้องท้อแท้
ให้หาทางสว่าง
ใช่ใช่
ให้หาทางสว่างมาปรึกษาได้เนาะแม่เนาะ
แล้วใช่ก็คือแม่จีเนี่ยไม่ได้เก่งหรอกค่ะแต่เรามีประสบการณ์เป็นคนชอบเรียนรู้ก็คือจะถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองมีแล้วถ้าคนเอาไปแล้วใช้ได้ดีก็คือแม่ชีก็ดีใจแต่จะเชื่อไม่เชื่อแม่ชีไม่สามารถจะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปิดเอ็กเปิดไปบังคับให้ใครเชื่อได้คือให้ฟังแล้วเอาไปฝึกเอง
บังคับค่ะ ค่ะ
เรียนรู้เองนี่แหละค่ะ
ค่ะต้องเรียนรู้เองฝึกเองถึงจะได้ประสบความสำเร็จเอง
ใช่ฝึกเองใช่ ทำถ้าไม่ลงมือทำเราก็ไม่เห็นทำนี่แหละค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ เป็นความรู้นะแม่เนาะ
ก็คือคติของแม่ชี คิดดีพูดดีทำดีจิตบริสุทธิ์ไม่ต้องไปเอาอะไรเลย ตื่นขึ้นมาทาน
ค่ะ
ทานก็คือรอยยิ้มสายตา
ค่ะ
นี่แล้วก็คือให้แรงกายเป็นทาน
ค่ะ
ทานที่เราไม่ต้องใช้เงินนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
ทานมี5ข้อแต่แม่ชีอาจจะจำไม่ได้หมดนะคะนี่แหละค่ะบางคนบอกว่าฉันอยากให้ทานฉันไม่มีเงินไม่ต้อง1สายตารอยยิ้มที่เราเมตตา2รอยยิ้ม
ค่ะ ค่ะ
3คำพูด4แรงกายเป็นทาน
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบ
แล้วคือจะบอกกับทุกคนว่าการที่เราได้ธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
เราอ่ะก็ไปถ่ายทอดเขาจะสนใจเขาจะว่าเราดีไม่ดีหรือเขาจะรับไม่รับเราให้เขาไป
ค่ะ
เผื่อ มันจะไปเป็นเหมือนน้ำฝนที่ลดชโลมต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉานี่แหละค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ถามจริงๆเราก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นครูบาอาจารย์หรอกค่ะธรรมะเนี่ยสามารถเล่าสู่กันฟังได้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่
ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่ชีคุณแม่ชีเลยค่ะ
ค่ะ แม่ชื่ออะไรนะแม่ชื่อ
คุณแม่ชีตู้แล้ว
แม่ตู้
คุณแม่พร
ค่ะพรพารวย
พารวยนะคะที่เราได้มาตรงเนี้ยก็เหมือนคุณหลวงพ่อสายฝนก็สร้างตรงจุดเนี้ยเป็นสื่อกลางให้ทุกคนได้มาพบปะกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เจอคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือว่าสิ่งที่พูดไปนะเมื่อกี้ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะคะเป็นความรู้แนวทางเลยสั้นๆคือที่ให้คุณแม่เอาไปให้ญาติธรรมที่เขากำลังทุกข์และกำลังหาทางออกให้กับชีวิตหนึ่งทางด้านประการประกอบอาชีพหรือโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้เขาหันหาธรรมเถอะ
ค่ะ
แล้วเขาจะได้สิ่งที่ดีแล้วเขาจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างการดำรงชีวิตต่างๆขอให้เดินตามทางของพ่อหลวงรัชกาลที่9คือ ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะสาธุค่ะแม่สาธุสาธุค่ะ
ขอโทษค่ะคุณแม่